หลายคนก็ติดจมอยู่ในอดีต ติดจมอยู่ในอารมณ์ ในชีวิตที่ผ่านมา ทั้งความสุข หรือสิ่งที่เคยศิวิไล ทั้งความทุกข์หรือความผิดพลาด ในอดีต ดีก็อยากจะได้อีก หรือผิดพลาดหรือเศร้าโศกเสียใจก็ อยากจะหนีมัน อยากจะเปลี่ยนแปลงมัน อยากกลับไปแก้ไขมัน หรือว่าอยากจะหนีก็คืออยากจะ ไม่ให้อดีตตามมาหลอกหลอน อยากจะหลุดพ้นปล่อยวางอดีต ทำยังไงถึงจะปล่อยวางอดีตได้ อดีตคือสัญญาคือขันธ์ สัญญาขันธ์คือความจำในจิตในใจ การปล่อยวาง อดีต ทำยังไงอนิจจัง ปล่อยวาง เดี๋ยวถามก่อนนี้ ปล่อยวางอดีต ปล่อยวางที่ไหน เราจะปล่อยวางอดีต เราจะปล่อยวางที่ไหน
ที่ใจ
ปล่อยวางที่ใจ ถูกนะ ปล่อยวางอดีต ปล่อยวางที่ใจ ถามอีกว่าปล่อยวางอดีตเนี่ย กลับไปแก้อดีต หรือปล่อยวางที่ ที่ไหน ที่ใจแหละถูกแล้ว
ที่ปัจจุบันสิเจ้าค่ะ เพราะว่าอดีตมันแก้ไม่ได้ อนาคตก็ยังมาไม่ถึง
ถูกต้อง การวางอดีต หลุดพ้นจากอดีตก็คือวางที่ปัจจุบัน แก้ที่ปัจจุบัน มีสติ มีความเห็นถูกต้องว่า อดีตก็ผ่านไปแล้ว ไม่สามารถแก้ไขได้ จะอยากกลับไปแก้ไขก็คือจมอยู่กับอดีต ถ้าปล่อยจิตไปคิดถึงแล้วก็อยากจะเปลี่ยนแปลงก็คือจมอยู่ ส่งจิตออกนอก การปล่อยวางอดีต ก็คือรู้ว่าอดีตก็เป็นอดีตไป ปล่อยให้มันเป็นอดีตไป มันก็เป็นอดีต มันไม่สามารถกลับไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ การปล่อยวางอดีต ปล่อยวางที่ไหน ก็ปล่อยวางที่ปัจจุบัน ปล่อยวางที่ตอนนี้ ที่เดี๋ยวนี้ ปล่อยวางที่นี่ ปล่อยวางด้วยความเข้าใจถูกต้อง ไม่ใช่ไปทำให้มันหายไป ไม่ใช่ไปไล่ดับมัน ไม่ใช่จะไปเศร้าโศกเสียใจดีใจกับมัน เพราะมันก็เป็นอดีต ดังนั้นการประพฤติปฏิบัติให้จิตเป็นปัจจุบันเรื่อยไป ไม่ใช่ไม่ให้มันไม่มี แต่รู้เท่าทัน รู้เท่าทันเมื่อไหร่ รู้ที่ปัจจุบันนี้ รู้ว่ามันผ่านไปแล้ว ฝึกสติให้มีกำลังแก่กล้า ถ้าคิดจะจมติด จะปล่อยวางอดีตได้ยังไง จะหนีจากอดีตได้ยังไง มันไม่ได้ให้ไปหนีไม่ให้ไปทำลายมันมันทำลายไม่ได้ มันมีของมันอยู่อย่างนั้น การปล่อยวางอดีตคือปล่อยให้มันเป็นอดีตไป อยู่กับปัจจุบันจบที่ปัจจุบันจบที่ใจที่เข้าใจ แต่ส่วนมากมันเข้าใจผิด มันหลงไม่อยากให้อดีตมันเป็นอย่างนั้นไม่อยากให้มีอดีตอย่างนี้อยากจะลบมันหายไป ก็จบก็จมอยู่กับอดีตหรือมันดีก็อยากให้มันกลับคืนมาติดจมอยู่ เศร้าโศกเสียใจอยากจะได้วิ่งแสวงหาใหม่ อดีตมันผ่านไปมันจะไม่กลับคืนมา ก็ปล่อยวางอดีตนี่คือวิธีการปล่อยวางอดีต ปล่อยวางเมื่อไหร่ปล่อยวางที่ไหนปล่อยวางที่ใจ ที่เข้าใจ ว่ามันเป็นอดีต มันหายไปแล้วมันไม่มีอยู่ สัญญามันก็เป็นสัญญาบันทึกไว้เป็นธรรมดา เหมือนละครที่เขาบันทึกไว้มันจบไปแล้ว รีเพลย์ใหม่มันก็อยู่อย่างนั้นแหละ ในจิตในใจไม่ใช่ไปไล่ดับมัน จะอยากให้มันหายไปยิ่งเป็นทุกข์ก็รู้เท่าทันว่าอดีตก็คืออดีต ไม่เอาอดีตมาเป็นปัจจุบัน ไม่เอาอดีตไปวาดฝันในอนาคตอยากให้มันเป็นอย่างนั้นอยากให้มันคงอยู่ นี่คือการปล่อยวางอดีต หลายคนก็เข้าใจผิด อยากให้อดีตมันหายไปอยากลบความทรงจำมันเป็นไปไม่ได้ มันเกิดเองดับเองมันไม่ได้คงอยู่ในใจตลอด เมื่อไม่เข้าใจไม่มีสติมากพอจึงไม่เข้าใจว่ามันเกิดที่ปัจจุบันก็ดับที่ปัจจุบัน ก็รู้เท่าทันละที่ปัจจุบันไม่ใช่ไปจมอยู่ไป อยากกลับไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขมัน ปล่อยให้มันเป็นอดีตเป็นอย่างนั้นมันดีก็ผ่านไปแล้ว มันชั่วมันเสียใจมันก็ผ่านไปแล้ว มันเป็นสิ่งที่ดับไปแล้ว มันจบไปแล้ว ไม่ใช่ให้มันหายไป ความจำก็คือความจำความจำไม่ใช่ความจริง จริงอยู่กับปัจจุบันที่เข้าใจ มันจะมีอะไรก็วางที่ปัจจุบันมันเกิดก็รู้ก็ละที่ปัจจุบัน สิ่งใดเกิดมันก็ต้องดับเอง นี่แหละคือวิธีการปล่อยวาง อดีต การหลุดพ้นจากอดีตไม่ใช่ว่าให้มันหายไป ถ้าอยากให้มันหายไปมันไม่มีวันหายหรอก มันเกิดเองมันดับเองมันคงอยู่ของมันอยู่อย่างนั้น มันส่งผลที่ปัจจุบันได้เพราะหลง หลงเข้าใจผิด คิดว่ามันยังคงอยู่จริงไม่ มันเป็นเพียงภาพ มันเป็นความทรงจำมันเป็นสัญญาขันธ์ มันไม่ใช่ตัวใช่ตน ความรู้สึกที่เกิดขึ้นเป็นเวทนาดีใจเสียใจเศร้าใจโศก คิดถึงบ่วงห่วงอะไรก็เกิดที่ปัจจุบัน มันขยับขึ้นปรากฏที่ปัจจุบัน แต่มันเป็นอดีตมันเป็นเงาไม่ใช่ความจริง เพราะฉะนั้นการปล่อยวางอดีต ก็ปล่อยวางที่ใจที่เข้าใจ หลุดพ้นจากอดีต คือหลุดพ้นที่ปัจจุบันนี้ เป็นปัจจุบัน เมื่อเป็นปัจจุบันเมื่อเข้าใจอย่างนี้ มันก็หลุดจากอดีตเอง แต่ถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงแก้ไข อยากจะลบมันหายไปหรืออยากจะกลับไปเสพมัน มันก็จมอยู่กับอดีต มันก็หลงจมอยู่ แต่เมื่อไหร่ที่เข้าใจมีสติ ไม่ต้องไปไล่ดับมัน มันเป็นของมันอย่างนั้นไม่ใช่ไม่มีมันมี แต่ปล่อยให้มันเป็นอดีตมันคืออดีต ไม่ไปทำอะไรกับมันเราเรียกว่าปล่อยวางก็หลุดพ้นกันหลุดพ้นกันอย่างนี้ไม่ใช่ไม่มี ไม่ใช่ว่ามันเป็นแผลในจิตในใจไม่ใช่มันคงอยู่ในใจตลอดมันเกิดใหม่ดับใหม่ ความหลงไม่เคยเกิด ที่อดีตที่อนาคต มันเกิดที่ปัจจุบัน อดีตไม่ได้ทำร้ายเราปัจจุบันต่างหากที่รู้ไม่เท่าทัน ปัจจุบัน เราหลง ไม่เข้าใจจึงทำร้ายตัวเอง นี่คือวิธีการหลุดพ้นจากอดีตปล่อยวางอดีตทิ้งอดีต ไม่ใช่ไม่ให้มันไม่มี มันมีแต่รู้เท่าทัน ปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นมันผ่านไปแล้วผ่าน มันจะไม่กลับมาเป็น ปัจจุบันได้อีกต่อไป